เหน็บหนาวถึงหัวใจ
เตะเลยเตะเลยเตะเลย
มีเพียงแค่มือสองมือกอดตัวเองไว้ มันก็แค่เงาในใจ นิดหน่อย
พี่เอฟสวัสดีครับ ดีขึ้นยังพี่
บางครั้งมันอยู่คนเดียวบนโลกที่มันว่างเปล่าแค่คนที่เคย
เคยโดนทิ้งเท่านั้นไม่ได้ต้องการเรียกร้อง พี่บัณฑิตสวัสดีครับ
นานนานเท่าไร แต่แผลในใจนั้นมัน
ดีขึ้น
คงไม่หายเมื่อฉันต้องตาย
พี่น็อตสวัสดีค่ะพี่น็อต
ให้ช่วงเวลามันคอยรัก
ษาไม่นานก็
ช้าหัวใจของฉัน
พี่โตสวัสดีฮะ เฮ้ย ไม่รู้เราไม่รู้ว่าใครขออยู่มาถามใช่ไหมลืมหมดแล้ว
ใครสักคนที่รัก
เธอขอหรือไงฮะ
ข้างกันในวันที่ฟ้าไม่เป็นใจหรือพายุ
พี่ยูกิสวัสดีฮะ อ๋อเหรอ
แล้วทั้งนั้นก็
เข้ามา
You came and changed my life จะดูแลเธอเป็นอย่างดีเพียงเธอไม่หันมองใคร
พี่เจเคขอบคุณค่ะพี่เจเคน่ารักอ่ะ
เลยปากคอ
ไม่นอกกายไม่นอกใจแค่นั้นก็พอ แล้วไม่ต้องห่วงเลยไม่ได้ให้เธอแทนใคร
หัวใจที่แตกสลายแต่วันนี้มันเหมือนใหม่ เธอไม่เหมือนใคร เธอไม่เหมือนใคร หัวใจที่เป็นเหมือนสองที่ยังจะมองใช่ไหม เรื่องราวในวันนั้นมันคงอยากจะลืมลืมขอฉันเก็บเอาไว้
พี่โซดาสวัสดีจ้า เพลง
ได้ไหมเธอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่แผลเป็นแผลในใจหมดอย่างชุดยังพี่ขี้เกียจเปลี่ยนละพี่ก๊อฟสวัสดีค่ะ แผลในใจ
มันอ้างว้างเป็นบ้างบางคราวมันอยู่คนเดียวบน
โลกที่มันว่างเปล่า อายุเท่าไหร่สิบแปด
คนที่เคย
ตอนนี้คือใส่หูฟังอย่างละค่ะ
ต้องการเรียกร้อง
พี่เลิฟยูอย่ามาจำชื่อหนูไม่ได้
แต่ว่าแผลในใจนั้นมันยังคงไม่หายเมื่อฉันต้องตาย อยู่ตรงนั้นให้ช่วงเวลามันคอย
เหลือตัวไหนบ้าง เหลือตัวที่หนูขี้เกียจใส่อะพี่
ของฉันนั้นคง
เดี๋ยว
หาย
เหลือตัวไหนอะ
ไม่ได้ต้องการเรียกร้อง แม้วันคืน
พี่เลิฟยูขอบคุณนะ เหลือตัวนี้หนึ่ง
แผลในใจนั้นมันยังคงไม่หาย
สอง
แม้ฉันต้องตาย ตายแม้คืนวัน
ไม่แต่งได้ไหมอ่ะ ไม่แต่งสักวันเลย
ในใจนั้นมันยังคงไม่
สวัสดีค่ะพี่แพ้ทาง พี่ทานข้าวยัง มันไปไหนหมดแล้วอ่ะ บ้านกัน
ใจของฉันมันคง หายดี Baby
ฉุดนะหรือหนีตามพี่ดี
ให้เขาทำร้ายฉันก็ยอมไม่ได้เหลือใจเอาไว้ก่อน ฉันก็ยอมไม่ว่าจะเจ็บสักแค่ไหนแค่ใครสักคนที่รักจริง รักแท้แน่นอนไม่มีทุกสิ่ง ก็เพราะที่
พี่ไอไอสวัสดีครับ มาละ ฮะใคร ใครอ่ะพี่ป๊อปเหรอ พี่ป๊อป เอ่อเมื่อกี้มียูชื่อเอ็มจะเติมเมื่อ ครึ่งชั่วโมงที่แล้วพี่น่าจะไม่อยู่แล้วแหละพี่จ้าฮู้สวัสดีค่ะ ใครขายให้ส่งก่อนนะครับโอน โดนโกงเยอะอืมจริง
บางทีไม่เคย
ไม่อยู่แล้ว พี่พี่เอ็มอยู่ไหมคะพี่ชื่อเอ็มอะ
ว่าเธอจะงอนต้อง
พี่จังฮู้ขอบคุณครับ
ฉัน
ปั่นเพลินเลยเมื่อกี้
กันช่วย
เขาถามว่ามีไอดี
กัน
คนเติมเพชรไหม
ฟังฉันทีเธอคือทุกอย่างของฉัน
ห้ามโอนก่อนนะครับโกงแน่จริง มีพี่คนนึงอ่ะโดนไปละพี่แอดมิน
แล้ว
<laughs> ไอเราก็แบบไม่รู้ด้วยว่าเป็นมิจฉาชีพ
เธอก็คงไม่แคล้วต้องโดนสักที
แบบหวังดีไงอยากให้เขามีลูกค้า
ทำตัวแบบนี้
พี่เจเค
ในเลขบัญชี
ขอบคุณครับอืม
ให้เธอไว้คลายเหงาไม่อยากให้เธอต้อง
ไม่มีคนซื้อแล้วหรือไม่มีแล้วตัวในสิบวิพอ เอาไปเลยยี่สิบวิ
แต่เธอคนเดียว
พี่เจเคซื้อเพชรไหม
การเป็นคู่ใจ โอ้โอ้โอ้จริงๆแล้วฉัน เองที่ทำให้เธอ
ไปปั่นต่อนะได้ได้ถ้ามีคนสนใจเดี๋ยวเดี๋ยวให้เต้าเบส ทักไป
ยังไม่มี ขอโทษที่ทำให้เธอต้องเหงาใจ
พี่เจเคขอบคุณนะคะ
ของฉันในตอนนี้ ลมหายใจที่มีฉันก็ให้เธอ
พี่อาสวัสดีครับ
แล้วถ้าเธอยังไม่เลิกงอนดูแล้วเธอก็คงไม่กล้าต้องโดนสักที จะได้หายงอน จะไม่มาง้อเธอเลย ถ้าเธอไม่สำคัญ
พี่วีสวัสดีค่ะ
กับหัวใจ สิ่งที่เธอคิดใช่จริงเสมอไป งั้นช่วยฟัง
คนขึ้นเลยรถแล้ว
ไว้หน่อยแล้วกันเธอคือทุกอย่าง
เดี๋ยวก็รถค่ะ ของฉัน
ของฉันในตอนนี้
ในตอน พี่อาล
ลมหายีใจที่มีฉันก็ให้เธอไปหมดแล้วถ้าเธอยังไม่เลิกงอนดูแล้วเธอก็คงไม่กล้าต้องโดนสักที
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้แบบขี้เกียจอะขี้เกียจแบบงงๆอะ
จะได้หายงอน
หลังไมค์ได้ไหม แกล้งงูได้
เธอไปหมดแล้วถ้าเธอยังไม่เลิกงอนดูแล้วเธอก็คงไม่ทางต้องเจ็บ
อันไหนอะอันนี้ปะ
จะได้หายงอน
โอ้ ขี้เกียจเลยจัง แอบชอบเธอในใจยังไม่กล้าจะพูดกันเลย มาง้อ